ฝากติดตามเพจผมด้วยกันเพจนี้บินนะครับผมเพราะว่า อาจจะรอดหรือไม่รอดเพจใหม่ผมชื่อแล้วแต่ปุ๊นะครับผมเป็นรูปผมกับมนุษย์ป้านั่งมอไซค์นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็เพจหญิงพลอยนะครับผมลองเข้าไปชมกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเพจใหม่ของผมแล้วแต่ปุ๊เป็นภาษาไทยครับผมสวัสดีครับ รังนี้กินอยู่ใกล้รังจริงๆครับ จุดอื่นไม่กินเลยนะครับผม พอดีผมก็เลยมุ่นเข้ามาดูใต้ป่านะทั้งคลองเนี่ยครับผมตรงจุดที่มันกิน ยังอ่อนนะครับอันนี้ปล่อยไว้เลยนะครับ10 วันนะครับผมตีได้มีไหมนะครับหรือ11 12 วันนี่แหละ เพราะมันเกาะมาก่อนแล้วครับประมาณสักเกาะมาสัก 4-5 วันแล้วอะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผมว่าจุดที่มันกินเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ มุ่นเข้ามาดูเจอเลยครับผม โอ้ กินเต็มเลย กินใกล้ๆเองมิวแม็ก นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ แทบล้างครับผมเกาะกิ่งห้อยนะครับมันหัก มันก็เลยตรงนี้ไม่มีหัวน้ำแล้วนะครับ มิมมันจะต้องเกาะคอนตรงๆนะครับผมแสดงว่าเกาะนานจัดนะครับ เกาะจนกิ่งหักนะครับนานจัดครับผม ไปหาที่อื่นครับผมสองรังเลยครับใกล้ๆกันเลยนะครับไม่ห่างกันเท่าไหร่ ห่างจากรังที่มันห้อยเมื่อกี้นะครับประมาณ50 วาดิเนี่ยครับ เดินมาเจออีกแล้วนะครับผมเกาะกับ ต้นพงเลยครับผมข้างๆคลองเบลเลอร์เลยนะครับหัวน้ำสวยด้วยนะครับผม หน้าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผม ก็เดินดูมาเรื่อยๆให้เจ้าแม็กขี่รถ ตามมานะครับหรือไปรอเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม จากจุดที่ดูตัวแต่หลังนั้นไม่มาไม่หลังพวกนี้ไม่ไปกินถึงจุดที่ผม ถ่ายหลังแรกเล็กๆนะครับ มันห่างจัดนะครับผมมันจะกินใกล้รังครับผมเพราะอากาศมันเย็นนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ
มันทึกแหละ
เหมือนครบตีผึ้งเลยนะครับผม ก็สามารถตัดได้เลยนะครับเอาแม็ก โอ้ย ลื่นอ้วน โอ้โหโน่นอีกหลังนึงเบ้อเร่อเลย พ่อก็อย่าโม้บ่อยมากพวกด่าหมดแล้ว
โอ้โหน้ำสวยนี่ ฮะ ฮะ
เป็นมือ เอาครบไหมพ่อ
โดนซะแล้ว
ขาดควันไม่ได้ นี่ไหมสองตัว ถ้ามันขยับขยายหนูดูที่หลังดิลองซูมมาดูที่หลัง
หมดเลยนะ
อย่างเงี้ยหดตัดได้ แต่ปกติเขาก็บางคนเขาก็เห็นว่าบุหรี่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็ ใส่ไปพ่นไปนะครับผม <laughs> ดูนะ ต่อยป่ะ
ต่อย
หลังนี้มึนครับผม 4-5 ตัวที่มือ เพราะเราไม่ได้ใช้ <laughs> แพ้มิมด้วยดิ โอ้โหคัน ปวดด้วย
โอ้โหเมื่อกี้บินใส่หนูเลยสองตัว
อย่างนี้ต้องหนักๆในเมื่อไม่กลัวควันก็หนักๆ
เนี่ยออกมาแล้ว แล้วมันจะบินสวนไหม
โอ้ช้าดิกเลย อันนี้ไม่ได้ลนนะครับผมแต่แหย่เข้าไปข้างใน เห็นหัวน้ำมั้ยหนู
เห็นหัวน้ำขาวเดี๋ยวซูมดูรอบนึง เวลามิ้นโดนควันก็จะหดเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกทั้งคลิปเลยนะครับผม
ต่อยแล้วเห็นป่ะ ที่มือ เอ๊ะหลังนี้ดุครับ โอ้โห
โดนอีกแล้ว
<laughs> หน้ากากก็ไม่ได้เอามา ใครบอกมิ้ไม่ต่อยอ่ะ
หนูวิ่งใส่บินใส่อย่างเดียวเลย
โอ้โห ผมว่าจะไม่โหดแล้วนะจะตีปกติแล้วนะ ต้องให้ผมนี่โหดประจำเลย หัวน้ำก็โอเคอยู่นะ โอ้โห
แล้วหัวน้ำปิดตานี่
เนี่ยครับใช้ควันน้อยบางทีผึ้งก็เหมือนกันดุโดนมือไป 5-6 ทีครับ แล้วก็หน้าอีกประมาณ2-3 ตัว ขนาดใช้ควันนะครับผมมันโหดแล้วนะครับ หลังนี้โหดมากพอดีเขาลอยเข้ามาดันไว้ด้วยนะครับผมรถไถดันไว้เนี่ยนะ เบลเลอร์ครับผม นะมิมนะครับ ช่วงนี้น้ำโอเคเหนียวนะครับผมแล้วก็เกสรเนี่ยหลากหลาย กินได้ มือชาดิกเลย6-7 ตัว 5-6 ตัว แต่น้องๆต้องใส่ไอ้โม่งนะครับผมไอ้โม่งอ่ะมีขายอยู่
250รวมส่ง
250รวมส่งนะครับแต่เนี่ยผมส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าบางทีมันคิดว่าง่ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่ง่ายนะครับบางรังนะครับ มันสวนมาเหมือนกัน แต่ต้องหยีตานะครับเมื่อกี้สวนก็มาใต้ตาเนี่ย ต้องหยีตาไม่งั้นโดนตาดำเราจะบอดนะครับผม
ภาพรีวิว
นี่ครับใหญ่นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ
เนี่ย
อันนี้ของเจ้าแม็กพกมานะครับผมเนี่ย แต่เวลาใส่จะดัดให้มันออกหน้ากากเนี่ยใส่ตีมิมได้เลยนะครับผึ้งก็ยังตีได้เลยนะครับผมที่ผมใช้ก็ใช้อย่างนี้แหละ แต่นี้ของน้องพลอยเขาเล็กหน่อยนึงเจ้าแม็กพกติดมานะครับ ถ้าผมใส่อย่างเงี้ยไปตัดเลยก็ไม่มีปัญหานะครับผม ก็ต่อยหน้าเราไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ250รวมส่งนะครับผมแต่อันนี้มันลูกเล็กเขาเย็บไว้ใช้เองบางๆนะครับผมแต่ที่ส่งไปก็โอเคใช้ได้ตีผึ้งหลวงได้เลยนะครับอย่างที่ผมใช้นะครับผม เพราะว่าหาอย่างหนาให้เลยนะครับแต่มันก็ช่วงนะสมัยนี้มันก็หายากน้องมิวเนาะ
เพราะว่าบาง
หาอย่างหนาเลยนะครับผมไม่โม่ง ไม่ค่อยมีอะไรก็ทำแบบ คือง่ายๆไปหมดเลยสมัยเนี้ย <laughs> มันจะไม่เหมือนของสมัยก่อนนะครับผม นี่ครับ ไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับหลังไม่เอาไปนะครับ ขอเด้อ นานๆจะได้ตัวครับขอไปกินนะครับผม เป็นผึ้งหลังเล็กนะครับ ไปครับผม ครบน้องๆดูให้ดีดับให้สนิทนะครับ